ทักทายสบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นจังไหนกันแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เด้พี่น้อง สาวสว่างก็พาคุณยายมา คุณยายกำลังอัน กำลังอยู่อั่นห้องฟอกไตพี่น้อง <laughs> ไปเฮาก็ได้ออกไปนั่งเล่นสูดอากาศอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีเสียงระบบ อันน้ำระบบไฟเด้อพี่น้องเด้อไปเฮาย่างออกไปข้างนอกพี่น้องหมู่เฮาก็นอนพักผ่อน มาแต่เช้าแต่เช้าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คุณยายคุณยายอยู่ห้องฟอกไตแล้วออกไปห้องฟอกไตแล้วพี่น้อง โอ้ยจะมันจะมันพามาแต่ดึกแต่เช้าอีกเนาะสาวสว่างนี่ก็ได้ นั่ง นั่งสูดอากาศที่พี่บ่ของพี่น้องเขาไปหาหมู่เขา ภาพบรรยากาศพี่น้อง อยู่หน้าศูนย์ฟอกไตพี่น้องจ้า สาวสว่างกะ หาเลาะย่างไปย่างมาอยู่นำมื้อนี้นะพี่น้อง เพื่อนๆก็ อันอยู่หน้าตึก แล้วก็ผู้นอนก็นอนพี่น้องเอ้ยพักผ่อนก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ดึกแต่เช้า มาแต่ดึกแต่เช้าเฮาก็พักผ่อนเด้อพี่น้อง มาเอามานั่งนั่งรับอากาศอยู่พี่พี่น้องจ้า ภาพบรรยากาศ ยามเช้า หึ มาแต่ไสน้อจ้า
ทำธุระทำธุระ
<laughs> โอเค
ทำธุระส่วนตัว
อ๋อ
โอ้
<laughs> สบายดีบ่จ้าโพด
สบายดี
เออ <laughs> ไปย่างไปหาหมู่เฮา
ยังไงแบบ
ฮะ ย่างไปหาหมู่เฮาพู้นแหล้วหน้าตึกพู้นแหล้ว <laughs> เพิ่นเพิ่นพาลูกสาวมาฟอกไตพี่น้อง เพิ่นมาแต่พุ่นไปทำธุระฟังกะพุ่นมันมีห้องน้ำอีก อันฝั่งหนึ่งมันมีห้องน้ำนะข้างตึกทางพุ่นพี่น้อง เพิ่นย่างไปหาหมู่ทางพุ่นนะอะเฮามานั่งนั่งคุยกันอยู่นี่กันเนาะพี่น้องเนาะแต่ข้าวเนาะ รับบรรยากาศ ยามเช้าพี่น้อง ภาพบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง เป็นใดกันแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ยามเช้า ยามเช้าวันวันอาทิตย์ <laughs> ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนนั่น ม่วนบ่พักก็บ่พักเด้ ม่วนมีธุระปะปังไปนั่นไปนี่ก็ได้ไปเนาะพี่น้อง สาวสว่างกันนี่ล่ะ เหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง อัน ตื่นดึกลุกเช้าเนาะพี่น้องเนาะซุมเฮาก็ได้ ซุมม่วนฟอกไตนำกันนี่ล่ะ ก็เลยโอ้ย เก็บภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศ <laughs> คุณยายก็สำบายดีอยู่ เมื่อวานนี่การ ม่วน ม่วนเอื้อย ม่วนเอื้อยม่วนอ้ายเพิ่นก็ อั่น พาไปเที่ยว เที่ยวชมเครื่องบินพี่น้อง ที่สาวสว่างอัปคลิป อั่น อัปคลิปลงหั้นล่ะ ก็บ่ค่อยได้ไปเที่ยวไสดอกพี่น้อง ก็เพิ่งสิไปนี่ละสาวสว่างก็ได้ การ ก็ได้ไปเที่ยวไปชม ซั้นก็ บ่ได้ไป คันมีโอกาสไปม่วนเอื้อยอ้ายมาก็ ก็ได้ไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาไปก็ไปเที่ยวไปชมนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมี มีภาพบรรยากาศถ่ายมาให้ พี่น้องเราเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอสิได้ อั่น พาชมเนาะ อำเภอสว่างแดนดินเรา การดีอยู่พี่น้อง เป็นตาไปเที่ยวเป็นตา ขึ้นไปไปเบิ่งไปชมอยู่ ก็คุ้มอยู่ คุณยายก็ติดใจ คุณยายก็ได้ อากาศมันก็ อากาศก็อั่น อากาศก็เย็น เย็นสำบายดี วานนี่มันลมเนาะพี่น้อง ปกติมันก็ อั่น อากาศร้อน <laughs> วานนี่ทรง ทรงลมลมอากาศดี นั่ง นั่งเล่นรับ รับอากาศพี่น้องพุ่น ภาพบรรยากาศ รับอากาศยามมื้อเช้า คันย่างไปหน้าตึกก็หมู่แตกแซวแซวอยู่พู้น เพิ่นเอาของมาขาย ผู้ใดมีหยังก็ ผู้ใดมีหยังก็เอา อั่น มาวางขายเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่ได้ไปตลาดตะลี <laughs> ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่ล่ะ อย่าฟ้าว อั่น อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกัน รับชมกันไปให้กำลังใจกันไปนี่ล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดก็ได้ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ นั่งอยู่นำหมู่นำพวกเพิ่น ม่วนนอนก็นอนพี่น้อง มาแต่ดึกแต่เช้า มาแต่ดึกแต่เช้าก็ ง่วงนอน เอา ญาติเอา คนไข้เข้าห้อง อั่น ฟอกไตแล้วก็ พากันนอนพักผ่อน ตื่นแต่เช้าก็หิวแต่เช้าเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อนี่จักสิกินข้าวกับหยัง มื้อนี้สาวสว่างกะ มื้อนี้สาวสว่างการ อันห่อไข่ต้ม กับอันเฮ็ดข้าวต้มมาอยู่มื้อนี้ก็ได้ อาหารนั่นอาหารเรียบๆง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ หุงข้าวเจ้ามาให้คุณยาย ก็หุงข้าวเจ้ามาให้คุณยายนำ คุณยายก็กินกินทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งชมภาพบรรยากาศ ยามค่ำยามดึกพี่น้อง บ่ได้ไปไสกะนี่แหล้วได้มาถ่ายได้มาพูดมาคุยกับพี่น้องเฮาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่ทันได้ออกไปไสเด้แต่เช้าแต่เช้าก็ได้ มันค่ำมันมืดอยู่สาวสว่างก็บ่อยากไปนั่นไปนี่ปานใด <laughs> ไปเฮาย่างไปทางพุ่นหาพี่หาน้องเฮาอยู่พุ่นบัดนี้ ย่างมาทางพี่พี่น้องเฮา ภาพบรรยากาศ ยามเช้ายาม ยามเช้ายาม พากันมาแต่ดึกแต่เช้าจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มาแต่ดึกแต่เช้า เอาหวัดดีคุณพ่อ
เออดี
เงียบเงียบเงาเงาพี่น้องมื้อนี้เป็นเงียบเงียบเงาเงาจังใดบุ คนคนคือบ่ทรงอังอ่อซ้อซ้อนแม่ สบายดีทุกคนเด้อ
วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ
โอ้ย
เลยไม่ส่ง
สโต๊กสเต็กเขากับช่วงหน่อยเนาะมื้อนี้ ได้อะไรมากินบ้างน่าอร่อยจัง อันนี้อะไรบ้างคะสินค้าเรานี่หยังล่ะนี่แจว
อหย่างเนี่ย จักของเจ้าน้อย
บ่
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจังมาเลือกเบิ่ง
อหย่างก็มี
อ่ะพี่น้องเขามานั่งพี่ นอนอยู่ นอนหมูเขายังนอนอยู่พี่น้อง นอนหมูเขายังนอนอยู่
กาแฟ
ภาพบรรยากาศ ยามเช้า มืดพุ่นภูยังมืดพุ่นภูอยู่พี่น้อง <laughs> มานั่งเล่นรับอากาศอยู่ข้างนอกอยู่เนาะมันมานอนอยู่กับหมู่คนอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนี่อากาศเย็นดี จังซี่แหล้วพี่น้องเอ้า สาวสว่างกัน คิดฮอดคิดถึง พี่น้องเฮานี่ล่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมสาวสว่างก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้กะสำบายดีจ้า